คุณผู้ชมคะและคืนนี้เป็นคืนแรกที่สถานบันเทิงในช่วงกลางคืนได้รับอนุญาตให้กลับมาเปิดให้บริการอีกครั้ง ตามแนวทางการผ่อนปรนมาตรการในระยะที่ 5 และเมื่อช่วงหัวค่ำค่ะผู้บัญชาการทหารสูงสุด และผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ไปตรวจสอบสถานบันเทิงย่านทองหล่อ เพื่อที่จะดูว่าผู้ประกอบการดำเนินการตามระเบียบการอย่างเคร่งครัดหรือไม่ค่ะ ผู้บัญชาการทหารสูงสุดเปิดเผยว่าจากการสำรวจภายในร้านพบว่าผู้ประกอบการยังจัดสถานที่ไม่เข้มงวด เพื่อที่จะป้องกันเท่าที่ควร และเช่นเดียวกับผู้เข้าไปใช้บริการนะคะ ยังพบว่าไม่ได้เว้นระยะห่างตามที่กำหนด และใช้ภาชนะเครื่องดื่มร่วมกันด้วยค่ะ
สถานบริการในละแวกทองหล่อเนี่ยได้มีการเตรียมการ แต่ เท่าที่ประเมินเบื้องต้นเนี่ยยังมีหลายจุดที่ต้องปรับแก้ โดยเฉพาะในเรื่องของการเคร่งครัดให้ลูกค้าเนี่ยมีการเว้นระยะที่เหมาะสม นะครับ กับประการต่อไปก็คือร้านค้าเนี่ยจะต้องศึกษาข้อกำหนดที่ออก เช่น การไม่ใช้ภาชนะร่วม การไม่เสิร์ฟ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์โดยใช้เหยือก หรือ ในเรื่องของภาชนะที่อาจจะมีการใช้ปะปนกัน ซึ่งก็ต้องถือว่า ผู้ประกอบการเนี่ยมีความตั้งใจที่จะทำให้เกิดความปลอดภัย แต่วันนี้เรามาให้คำแนะนำว่าสิ่งที่ท่านคิดว่าพอเนี่ย น่าจะยังไม่เพียงพอ
ผู้บัญชาการทหารสูงสุดขอความร่วมมือผู้ประกอบการให้สถานบันเทิงทั้งผับบาร์คาราโอเกะรวมถึงลานเบียร์ ยังคงมาตรการไว้นะคะ และจัดสถานที่ให้กับลูกค้าด้วยการนั่งหรือยืน เว้นระยะห่าง 1 เมตร และจำกัดผู้ใช้บริการตามขนาดพื้นที่ไม่น้อยกว่า 4 ตารางเมตรต่อคน และห้ามร่วมโต๊ะกับกลุ่มอื่น รักษาระยะห่างของโต๊ะไม่น้อยกว่า 2 เมตร มีฉากกั้นไม่น้อยกว่า 1.5 เมตร และระบบระบายอากาศทำได้ดี ที่สำคัญให้บริการได้ถึงเวลาประมาณเที่ยงคืนเท่านั้นค่ะ เพื่อสร้างความมั่นใจในการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด -19 ได้อย่างเข้มงวด ลดจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่ม ซึ่งเป็นการฟื้นฟูด้านเศรษฐกิจรายได้ให้กลับมาเป็นปกติค่ะ